เป็นคน sensitive กับอะไรพวกนี้มาก ก็ไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือเปล่า เอ๊ะทำไมจู่ๆถึงจะไป เพราะไม่มันไม่มีเขาไม่ได้มีแบบมาบอกเราก่อนเลยว่าแบบอยากไปเรียนหรืออะไรเงี้ย ก็น่าจะไปคุยกับ คนที่เคยไปมาแล้วอยากไปอะไรเงี้ยก็เลยมาบอกเราว่าหนูจะไปเรียนอะไรเงี้ยก็แบบตกใจอยู่ ตอนแรกไป4 เดือนด้วยซ้ำจริงๆในใจเราก็บอกไม่ให้ไปนานขนาดนั้นแต่ว่าเราไม่ได้พูดคำนี้ เพราะว่าเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาถูกไหมแต่ว่าก็เอาอย่างอื่นมาอ้างแบบว่างานกำลังเยอะนะ งานหนูกำลังเยอะ <laughs>
ก็เลยเหลือ2
งานหนูกำลังเยอะนะ คุยกับพี่เบิ้มคุยกับผู้จัดการหรือยัง พอจบสรุปที่2 เดือนก็แบบ เพราะว่าด้วยความที่ไปคนเดียวเนี่ยมันก็มีความเป็นห่วงอยู่แล้ว แล้วปกติน้องน้องเวลาอยู่กรุงเทพอยู่ที่ไทยเนี่ยเขาก็จะมีแบบมีคนคอยช่วยดูแล มีแม่มีผู้จัดการมีอะไรอย่างนี้ดูแลตลอด แต่ว่าไปนู่นนะอยู่คนเดียวจริงๆเราก็แบบ ค่อนข้างกังวลในเรื่องการใช้ชีวิตหลาย ๆ อย่าง ก็คงต้องแบบมอนิเตอร์เขาเรื่อย ๆ โทรหาบ่อยๆอะไร
อ่ะ5 4 3 2
อ่า
อ่ะพี่เล็กจ๋าล่าสุดไล่คุณใหม่ดาวิกาทำไมคะ เขาคุณใหม่เขาบอกว่าคุณไล่
มันเกิดอะไรยังไง
ใหม่เล่าไม่หมด เราไม่ได้ไล่ใหม่กลับ
เออ
เราแค่บอกใหม่ว่า เออ เราก็เป็นห่วงไงแบบคนงานบาสงานมันเป็นงานแข่งบาสเนาะแล้วคนมันก็เยอะมากไงเราก็เป็นห่วง กลัวแบบเออของมีค่าชิ้นใหญ่ๆเตะตาสะดุดตาขนาดนี้เราก็กลัวมันจะแบบหายอะไรอย่างงี้ ซึ่งก็เกือบหาย เออ
ซึ่งไม่รู้ว่ามิจฉาชีพนั้นเป็นใครด้วย
โบนี่แหละ
หน้าไม่คุ้นเลยใช่ไหม ไม่หลายคนบอกว่าคุณแบบอยากไม่ให้เขาอยู่เพราะคุณจะกดดันตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็ไม่เชิงครับจริงๆก็ เป็นแซวๆเป็นแซวๆแบบอุ้ยอย่าให้โบเห็นนะอะไรอย่างนี้แต่ว่า ก็เห็นคือโบเขาก็ชอบอะไรแบบนี้แล้วก็ พอโบมาเราก็บอกโบก่อนเลยไปดูแหวนใหม่สิ
แล้วโบเขามา request ไหมว่าอยากได้บ้าง
เขาไม่ได้มา request อะไรครับผมเขาก็ ชอบ ชอบชอบ
แต่เราก็เตรียมไว้แล้วว่าเม็ดใหญ่กว่านี้แน่นอน
อย่าพูดสิ
ไม่เพราะว่าใหม่บอก
เนี่ยมาเปิดประเด็นแบบนี้เออ
ไม่ใหม่บอกไงว่าต้อง20แล้ว
เอ
กะรัตแล้วต้องใหญ่
อ
เขา
กว่า
อ๋
คุยกันแล้วนะผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงเขาเปิดใจกันแล้ว
อ ก็เดี๋ยวรอดูโบครับผมโบอยากได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ว้าย
ว้าย คุณใหญ่เตรียมงบไว้เท่าไหร่ คะ
digital footprint นะคะตอนนี้
ครับผม หลังบ้านเป็นโรงงานผลิตแบงค์พอดี
เออ
<laughs> เราเล่นก็นั่นแหละครับผมก็เดี๋ยวก็รอดูว่า จะยังไงคู่เราก็ใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งไปถึงเรื่องแหวนเลยเอาเรื่องปัจจุบันก่อน อืม
เออแล้วยังไงคนก็แซวกันเยอะแบบว่าเห็นถึงความน่ารักคนบอกว่าเออคู่นั้นเขาก็น่ารักเขาก็อยากเห็นคู่เราบ้างว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่าง
จริงๆก็มีอ่านคอมเมนต์บ้างครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบเอ็นดูคู่พวกเราอยากให้พวกเราแบบลงเอยกันอะไรเงี้ยก็อยากลงเอยเหมือนกันแต่ว่าก็ยังต้อง เขาคบกันมาตั้งนานเนาะ7-8 ปีเนาะพี่เต๋อกับใหม่นะ ก็ นั่นแหละครับผมก็รอเวลาคู่เราบ้าง
แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้แฟนคุณก็ต้องบินไปเรียนต่อ่
ใช
ยังไงอุ้ยทำหน้าทำตา
ใหญ่
มันยังไง
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
มันยังไงมันยังไงเศร้าเหงาไปล่วงหน เลยไหมคะ
จริงๆ ไม่ ไม่เคยห่างกันขนาดนี้ใช้คำนี้แล้วกัน
น้ำตามาละตามาละ
คือมันก็คือเอาจริงตั้งแต่เล็กเกิดมาตั้งแต่โตมาน่ะเรามีแฟนเราไม่เคยแบบ มี
moment ห่าง
ไม่เคยมี moment ที่แบบห่างกันกับแฟนขนาดเนี้ย เออคือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะแต่ว่าก็แบบมันก็จะมีความแบบ
อ่า
ปกติเราก็จะเจอกันบ่อยๆเจอกันแบบทุกเกือบทุกวันอะไรเงี้ย แต่พอเดี๋ยวรู้ว่าเขาจะต้องไม่อยู่2 เดือนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ หรอแล้วกูจะทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
แล้วจะทำ อะไรคือจริงๆมัน
บินไปหาไหมคะ
เดี๋ยวมีบินไปหามีบินก็เคลียร์ไว้ก่อนแล้ว
ไม่แล้วตอนที่เขามาบอกทีแรกเราใจหายไหมว่าพี่โบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเขาปรึกษาเราแล้ว
คุ้นว่าตอนแรกที่มาบอกเนี่ยเหมือนเล็กแบบสลึมสลืออยู่มั้งอยู่บนรถ
อ่า
หนูจะไปเรียนนะฮะ ก็แบบ
ตอนแรกดูเขาพูดเล่นหรือเปล่าคะ
ก็ตกใจก็รู้ว่าพูดจริงอะฮะไม่รู้ว่าไม่ได้พูดเล่นหรอกแต่ว่าก็ มันก็เอ๊ะทำไมจู่ๆถึงจะไปเพราะไม่มันไม่มีเขาไม่ได้มีแบบมาบอกเราก่อนเลยว่าแบบอยากไปเรียนหรืออะไรเงี้ย
สัญญาอะไรมาบอก
ก็น่าจะไปคุยกับ คนที่เคยไปมาแล้วอยากไปอะไรเงี้ยก็เลยมาบอกเราว่าหนูจะไปเรียนอะไรเงี้ยก็แบบตกใจอยู่ตอนแรกไป4 เดือนด้วยซ้ำ
โอ้
อืม
แค่2 เดือน
ใช่เราไม่เราบอก
แค่ 2 เดือนก็แย่แล้วเนาะ
จริงๆจริงๆในใจเราก็บอกไม่ให้ไปนานขนาดนั้นแต่ว่าเราไม่ได้พูดเราไม่ได้พูดคำนี้เพราะว่าเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาถูกไหมแต่ว่าก็เอาอย่างอื่นมาอ้างแบบว่างานกำลังเยอะนะ งานหนูกำลังเยอะ <laughs>
ก็เลยเหลือ 2 เดือน
กรอบเหรอ
งานหนูกำลังเยอะนะคุยกับพี่เบิ้มคุยกับผู้จัดการหรือยัง
เลย
เออเขาจะให้ไปเหรอ4 เดือนไหนเดี๋ยวจะมีหนังจะมีละครแล้วทำไง
ของงานแทนเขา
เออก็
เคลียร์ไปสี่2 เดือนเองไปดูแลเขา
ใช่ พอจบสรุปที่2 เดือนก็แบบ
เออ เหลือสองใช่ไหมอ่ะแต่เขาก็บอกว่าถ้าเกิดเขาไปอยู่นู่นแล้วครั้งนี้มีเรื่องราวเลี้ยว
<laughs> เออ
เออเขาฝากคนจับตาแล้วนะ
เหลืออะไรกับเธอ เขาฝากคนจับตาเธอดูเป็นพิเศษเลยนะ
โอ้โหจ้างมาได้เลย
เอ้
เออ
ย
สายลับเหรอ
ให้ความมั่นใจได้เลยใช่ไหมว่าสบายใจได้
ใช่ สบายใจได้ครับผม
จับไม่ได้แน่นอนไม่ใช่
อืม ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนหรือว่าจะอยู่ไทยหรืออยู่ที่นู่นเราก็ เป็นเงี้ยอืม
เอ๊ะหรือว่าเราจะมั่นก่อนนะแหวนมันวงนั้นวันนั้นใหม่
จองก่อนบิน
คือ วงนั้นก็ใส่ให้ไปเพราะว่าเออไปนู่นจะได้แบบเห็นแหวนแล้วมันจะได้เออ
นึกถึงเรา
มีเจ้าของแล้วถ้าหนุ่มมาเห็น
แต่ไม่ <laughs> ล้อเล่นคือบอกว่าไม่ต้องใส่ไปเพราะว่าจะได้ไม่ต้องระวังเออ อืม
อะไรอ่ะคิดถึงจริง
ใช่แต่ว่ามันคงแบบ
คิด ว่าตัวเองจะมีร้องไห้ไหมตอนวันไปส่งคิดว่าจะมีน้ำตาไหลไหมตอนวันไปส่ง
เป็นคน sensitive กับอะไรพวกนี้มาก ก็ไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือเปล่าแต่ว่าก็ มันก็มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วอย่างขนาดเล็กเมื่อก่อนพี่ชายเล็กเนี่ยพี่ชายญาติอะฮะ เขาแบบต้องไปกับอเมริกาตลอดเขาเรียนที่นู่นไงเขาจะไปทีนึงเราก็ยังร้องไห้เลยอะไรเงี้ยอืม
เดี๋ยวนี้แฟนที่รักมาก
ใช่ใช่ก็
มี มีข้อตกลงอะไรกันไหมว่าแบบต้องครั้งหนึ่งวิดีโอคอลวันละครั้งอะไรอย่างเงี้ยหรือมีไหม
ไม่มีครับผมก็คิดว่าเราว่างก็คือต้องโทรหาก่อนอยู่แล้วอืม
แต่ไทม์ไลน์มันก็จะห่างกันเหมือนกันเนอะ
ใช่6 ชั่วโมงก็ต้องคิดไว้แล้วฮะก็เตรียมตัวนอนไม่ดีแล้วช่วงนั้น เตรียมตัวนอนน้อยใช่เพราะว่าเราก็อยากจะแบบสมมติเขาเลิกเรียน4 โมงเย็นเงี้ยของเราก็4 ทุ่มแล้วไง อะไรเงี้ยเขาจะนอนนอนกี่โมงก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าก็ยังแต่ว่าก็ต้องคุยกันว่าให้แบบ
แต่เราก็รอได้แหละ
เพราะว่าด้วยความที่ไปคนเดียวเงี้ยมันก็มีความเป็นห่วงอยู่แล้วแล้วปกติน้องน้องเวลาอยู่กรุงเทพอยู่ที่ไทยเนี่ยเขาก็จะมีแบบมีคนคอยช่วยดูแลมีแม่มีผู้จัดการมีอะไรอย่างงี้ดูแลตลอดแต่ว่าไปนู่นนะอยู่คนเดียวจริงๆเราก็แบบ ค่อนข้างกังวลในเรื่องการใช้ชีวิตหลายๆอย่าง ก็คงต้องแบบมอนิเตอร์เขาเรื่อยๆโทรหาบ่อยๆอะไรเงี้ย
แต่หนุ่มๆไม่กังวลใช่ไหมเรื่องหนุ่มๆมั่นใจว่าเราเอาอยู่แน่นอน
ไม่กังวลครับไม่ กังวลเรื่องหนุ่มๆแน่นอนไม่ได้มั่นใจว่าเราเอาอยู่เรามั่นใจว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้วอืม
เออ ใช่เรามันเท่ขนาดนี้
เออมันก็ใช่อะ
ไอ้ที่ไว้หนวดก็คือเพื่อการนี้แหละ
ไม่ไว้เล่นๆครับผมเห็นวันนี้จะออกงานก็เลยไม่ได้โกน เพราะละครเพิ่งจบไป
เอาจริงโบชอบหนวดไหมอ่ะไว้ตลอด
จริงๆโบ โบก็บอกว่ามันก็เท่ดีมันก็แตกต่างดีเพราะว่าเราเองก็แบบเหมือนหน้าแบบ feel เด็กๆใสๆมาตลอดอะไรเงี้ยพอ เราได้ไว้หนวดคนเห็นในละครด้วยแล้วเราเขาชอบกันคนชอบกันเยอะอะไรเงี้ยก็แบบพี่ก็ลองไว้ดูสิ ก็เลยลองไว้เล่นๆครับผมแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องโกนละ
แล้วเขาบอกมีจักรจี้อะไรไหม
เออมีจักรจี้มาเวลาเราแบบใกล้ๆเขาอะไร
เขาก็ไม่ได้จักจี้แต่ถ้าเอาไปถูก็จักจี้ ถ้าอยู่เฉยๆมองเฉยๆก็ไม่จักจี้เอาไปถูแขนเงี้ยจักจี้เออ
เขินมาก โอเคโอเค อยากจักรจี้
พี่ปิ๊กมาได้ไหมเอามาได้
อยากจักรจี้
เอาของออฟไปแทน
โอเค
ต่อรองจาก4 เดือนมา2